สวัสดีครับ พี่น้องที่เคารพรัก เอฟ ซี ทุกทุกท่านครับของบริษัททรัพย์โพธิ์ไพรแทรคเตอร์วาปีจำกัด เดี๋ยวผมสั่งอยู่อนุพงษ์โพไพรครับ มื้อนี้ เอฟ ซี จากอำเภอเพ็ญอุดร นะครับ มา เยี่ยมชมนะครับ เยี่ยมชม มาทดลองขับ ดี ซี เจ็ดสิบ จี ครับ ร้านเปิดบริการซุมื้อครับ ตลอด ยี่สิบห้า ชั่วโมงเด้อครับพี่น้องต้องการอะไรรถเกี่ยวรถไถก็เข้ามาซื้อได้ครับ หรือว่าโทรสอบถามอะไรได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง สี่ เก้า ห้า ห้า เก้า ห้า เจ็ด ครับ สอบถามอะไรสอบถามราคารถนะครับหรือว่าสิซื้อสิขายจั่งซี้เราก็ยินดีให้บริการครับ ยินดีให้ราคาสูงนะครับซื้อจริงขายจริง แนะนำลูกค้ามากก็มีค่าคอมมิชชั่นให้นะครับ ครับตอนนี้ พี่น้องลูกค้า เอฟ ซี ครับอำเภอเพ็ญอุดร มาเยี่ยมชม มาฮอดค่ำก็ขายคือเก่าครับ บ่ซื้อบ่หาบ่ว่ากันนะครับเยี่ยมชมได้เด้อพี่น้องเอ้ย ร้านตั้งอยู่ที่อำเภอวาปีปทุมครับจังหวัดมหาสารคาม สามแยกวงเวียนทางออกสารคามครับ บริการทุกระดับประทับใจซื้อของซื้อรถจากเฮามื้อนี้ครับฟรีของแถมหกรายการ หกอย่างแถมให้พี่น้องลูกค้าเฮา อ่า พี่น้องมาเยี่ยมยามถามข่าว ครับ มาเลือกมาลือมาซื้อมาหาครับเยี่ยมชมกันได้ครับบ่ซื้อบ่หาบ่ว่ากันเด้อพี่น้อง ยินดีต้อนรับกัลยาณมิตรนะครับลูกค้าทุกทุกท่านครับ สินค้านี้เป็นของท่านบริการเป็นของเราครับ กับบริษัททรัพย์โพธิ์ไพรแทรคเตอร์วาปีจำกัด รถคันนี้เพิ่งจะเข้ามาครับบ่ทันได้เช็ค ลูกค้าก็มาลองเบิ่ง ก็ประมาณทุ่มหนึ่งครับประมาณทุ่มบ่ได้เดินปานใด บริษัททรัพย์โพธิ์ไพรแทรคเตอร์ครับตั้งอยู่ที่อำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามครับ ทีเด็ดเมืองวาปีของดีมหาสารคาม รับซื้อขายแลกเปลี่ยนรีเทิร์นรถและอุปกรณ์ทุกชนิดครับจำหน่ายอะไหล่ รถเกี่ยวรถไถครับ รถไถมีเหลี่ยมจัดไฟแนนซ์ได้ขายสดขายผ่อน เครื่องอัดฟาง รถเกี่ยวขายเงินสดนะครับเด้ออะไรขายเป็นเงินสด ครับ ที่ถนนวาปีสารคามครับ นี่ครับถนนซีเลนครับอยู่ทางออกทางเข้า อำเภอวาปีทางออกสารคาม ไปมาหาแวะครับเยี่ยมยามถามข่าวพี่น้อง ครับ เยี่ยมชมได้ครับ ที่บริษัททรัพย์โพธิ์ไพรแทรกเตอร์ครับวาปีจำกัด ตัวแทนจำหน่ายรถไถรถเกี่ยวของ เอฟ เอ็ม World ครับ ในนาม เอฟ เอ็ม World ทรัพย์โพไพรวาปีปทุม รถไม่รับประกันสองปีบ่ตรวจเครดิตครับคนซื้อหนึ่งคนค้ำสอง รับประกันสองปีนะครับ เอฟ เอ็ม World ครับมีรถหลายรุ่นหลายยี่ห้อให้เลือกนะครับ ครับจำหน่ายรถเกี่ยวรถไถครับรถหกล้อรถดำและแมคโคร อุปกรณ์โต๊ะพ่วงครับผานพ่วงลอตเตอรี่ผานจากล่องผานคนมั่น ห้างตัดหญ้าครับ ลอตเตอรี่ครับไม่และมือสอง ของไม่น่าซ่าครับรับประกันปีหนึ่ง ครับรถไถจริงๆมีแต่คันงามๆครับอันนี้เปลี่ยนยางยางหลัง เอ็ม หก เนี่ย คู่หนึ่งประมาณ สามหมื่น นะครับ ยางคู่หนึ่งประมาณ สามหมื่น เส้นละหมื่นห้า ค่าใช้อีกประมาณ สามหมื่นสองพัน ซะเนาะ เปลี่ยนให้ลูกค้าครับเปลี่ยนให้ลูกค้าเลย เช็คไว้พร้อมใส่ครับ แบบเช็คพร้อมใส่ก็มีแบบตามสภาพก็มี พบพ้อครับ ค่ำคืนของวันที่แปดตุลาคมครับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่บริษัททรัพย์โพไพรแทรกเตอร์ครับวาปีจำกัด โดยผมสั่งอยู่อนุพงษ์โพไพร รถไถไม่เหลี่ยมขายสดและผ่อนครับ รถเกี่ยวจัดไฟแนนซ์ได้ หน่อยก็เลยเป็นขายสดนะครับเด้อรถเกี่ยว ฟรีของแถมหกรายการครับ ฝั่งนี้เป็นเทรลเลอร์ครับเทรลเลอร์รถเกี่ยวเทรลเลอร์ลากสาลี่พวกนี้มี ครับเครื่องอัดฟางคูโบต้าก็เริ่มต้นอยู่หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันบาทครับของนิวฮอลแลนด์ก็อยู่ประมาณ หนึ่งแสนเก้าพันบาทครับ รถตักบลานครับบลานรถตักบลาน นี่รับประกันปีหนึ่งครับบลาน สองแสนแปดหมื่นเก้าพันบาท อ่านี่ก็รถไถ เอฟ เอ็ม World ครับรับประกันสองปี ร้อยสิบแรงเจ็ดสิบแรงห้าสิบแรงครับ อันนี้ ศูนย์หกสอง สี่เก้าห้า ห้าเก้าห้าเจ็ดครับศูนย์หกสอง สองห้าแปด สองห้าสองห้า บริษัททรัพย์โพไพรแทรกเตอร์วาปีจำกัดครับตั้งอยู่ที่อำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคาม ได้ผมช่างยูอนุพงษ์โพไพรกล้า คลิปนี้ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านให้เกียรติติดตามรับชมทางช่องทางต่างๆ ถูกและดีครับที่นี่ที่เดียวบริษัททรัพย์โพไพรแทรคเตอร์วาปีจำกัดที่ผมช่างยูอนุพงษ์โพไพร มีเงินทองนะครับมีความสุขความรวยเงินทองทุกๆท่านครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงขอบคุณครับ